Hey shawty, you know what it is.
I am Beachy ไม่ได้ติดหรูแต่ชอบ money ถ้าเธออยาก touch ก็เข้ามาพูดสิ ไม่ได้น่ารักแต่ฉันน่ะ yummy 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 เธอคิดว่าฉันนั้นร้ายบอกเลยว่าใช่เป็นคนนิสัยไม่ดี ก่อนนี้ฉันดีแล้วไงแต่มันไม่ work เท่าไรโดนหลอกทุกที จะมีไหมคนที่เข้าใจจะรักที่ฉันเป็นแบบนี้โอ้รอฉันรอเธอเข้ามามารับหัวใจไป
So come and get me.
I am Beachy ไม่ได้ติดหรูแต่ชอบ money ถ้าเธออยาก touch ก็เข้ามาพูดสิ ไม่ได้น่ารักแต่ฉันน่ะ yummy yummy yummy
ถ้าจะคิดจะรักก็เข้ามา แต่ถ้าจะคิดจะก็ขอลา ถ้าทำตัวน่ารักจะซื้อบอลลองคาเทียมาฝากแกก็เอานะ I'm so sexy, call me bitchy. If you wanna be VIP, don't be a rude boy, I'm not your choice.
I'm gonna say sayonara. From Bangkok to Tokyo みんな stay low. Beachy が来たら get down. できるなら追いかけてみてよ。
จะมีไหมคนที่เข้าใจจะรักที่ฉันเป็นแบบนี้โอ้รอฉันรอเธอเข้ามามารับหัวใจไป
So come and get me.
I am Beachy ไม่ได้ติดหรูแต่ชอบ money ถ้าเธออยาก touch ก็เข้ามาพูดสิ
Come on, baby.
ไม่ได้น่ารักแต่ฉันน่ะ yummy yummy yummy.
Huh? JV.
You sexy girl ไม่มีใครเกินถ้าเธออยากได้ค่าเธอไม่พี่เจอพี่ไม่ธรรมดาแบบว่าโอนไวเธอมันโดนใจไฟแรง I wanna be burn อู้จะไปตอนไหนเธอ fuck you all night ทำเธอติดใจ come to my room เกิน18ไหมเธอ พี่จะเสร็จไวถ้าเธอเด็กไปมันจะไม่คุ้มพี่ก็taste ดีถ้าเธอยังมีทำมาทำโมแบบว่าทุติยมปีผมอะcall me daddy ก็มันกำลังติด bitch are you ready?
อยากรู้ว่าเธอนั้นจริงใจแค่ไหน บอกรักฉันคนเดียวได้ไหม เปลี่ยนฉันเป็นคนดีจากร้ายร้ายร้าย We are bitchy ไม่ได้ติดหรูแต่ชอบ money ถ้าเธออยาก touch ก็เข้ามาพูดสิ ไม่ได้น่ารักแต่ฉันน่ะ yummy yummy yummy. Yeah, 'cause we bitchy.
Oh shit, oh shit คิมุจิ อิชิอิชิ ฮิเดชิ
Yeah, 'cause we bitchy.
บิชิบิชิโออิชิ Oh shit, oh shit.
We're bitchy.
โอ้โฮ
โหยเฟิร์นคะตอนนี้ต้องขอน้ำหน่อยนะคะขอ
ทำไมคะ
ศัตรูของเรากำลังจะลุกเป็นไฟแล้วค่ะ ตอนนี้พี่ๆบอกเลยว่าวงสาวๆ
<laughs>
Beachy นี่คือแบบแซ่บมาก
อาคือเชื่อว่าแฟนๆที่ดูรายการเนี่ยคงอยากจะรู้จักสาวๆกันแล้วนะคะงั้นให้สาวๆเนี่ยแนะนำตัวกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
เริ่มจาก เอาเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
แนะนำตัวเป็นวงก่อนก็ได้นะคะแล้วก็ค่อยเรียงคนค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา Beachy
อา
สวัสดีค่ะเนเน่นะคะ
สวัสดีค่ะ ถุงแป้งค่ะ
สวัสดีค่ะแพมลินนะคะ สวัสดีค่ะ กิวี่นะคะ
ซึ่งโชว์เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เป็นเพลง Beachy ค่ะ ซึ่งเป็นซิงเกิลแรกจากวง Beachy ด้วยนะคะ
อา
โชว์เนี่ยว่าดีแล้วนะคะ MV ของเขาเนี่ยคือแบบดีมากๆเหมือนกันนะคะ เพราะทั้งดนตรีแล้วก็เนื้อร้องเนี่ยบวกกับท่าเต้นแซ่บๆของสาวๆนะคะ โอ้โห ดูแล้วบอกเลยค่ะว่าต้องตะโกนออกมาว่าแบบเลิศมากนะคะวีเจเฟิร์นดูมาหรือยังคะ
อาก็ต้องดูมาแล้วสิคะเพราะว่าสาวๆเนี่ยมาเยือนรายการเรากันขนาดนี้นะคะแต่บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยสาวๆน่าจะแบบเหนื่อยกันเนาะเพราะว่าแบบเต้นกันแล้วก็ร้องกันเต็มที่มากๆเลยนะคะเดี๋ยวให้สาวๆเนี่ยไปพักกันก่อนเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวเบรกหน้านะคะเรามาพูดคุยกันเพิ่มเติมค่ะ
ในที่สุดนะคะก็มาถึงแล้วค่ะเบรกที่หลาย ๆ คนนะคะ รอคอยค่ะ และเบรกนี้นะคะ เราก็จะมาพูดคุยสนุกสนานกับ Exclusive กับพี่ ๆ วง Beachy กันค่ะ
ใช่แล้วค่ะงั้นเราไม่รอช้ากันเลยดีกว่านะคะเรามาเริ่มกันเลยที่คำถามแรกค่ะเรียกได้ว่าเป็นคำถามแบบ basic basic กันก่อนนะคะก็คืออยากจะถามในเรื่องของคอนเซปต์ค่ะแล้วก็แนวเพลงของซิงเกิล Beachy ค่ะ
ตัวคอนเซปต์ของวงเราอะนะคะก็จะมีความแบบเซ็กซี่ขี้เล่นซุกซนอะไรแบบเนี้ยใช่
อา
อืม
สดใส
สดใสด้วย
สดใส
อา
ใช่รวมถึงตัวเพลงของเรานะคะเพลงแรกของวงเนี่ยซิงเกิลแรกก็ทำให้เข้ากับแบบ character ของพวกเราเลยก็คือมีความแบบสนุกสนานแล้วก็
อา
ขี้เล่นเซ็กซี่ ประมาณ
อืมแล้ว
อาก็คือแบบ
นั้น
ตัว
สนุกสนานขี้เล่นเซ็กซี่อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ตัวเนื้อหาของเพลงล่ะคะอยากให้ช่วยอธิบายนิดนึงได้ไหมคะว่าเป็นแบบตัวเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรคะ
ได้ค่ะก็ตัวเนื้อเพลงอะค่ะก็จะพูดถึงผู้หญิงที่เคยมีความรักมาก่อนแล้วเป็นความรักที่แบบว่าไม่ดีนักอะไรอย่างเงี้ยแล้วส่วนตัวก็เลยคิดว่าเออผู้หญิงสมัยเนี้ยเราสามารถเลือกได้ที่เราจะไม่ต้องแบบโอ๊ยมาต้องเสียใจร้องไห้อกหักเราจะเปิดประสบการณ์ให้กับตัวเองไปเรื่อยๆไปเจอสิ่งใหม่ๆทำให้เรากล้าที่จะแบบไปเผชิญโลกต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา โอ้โฮต้องบอกเลยนะคะว่าเนื้อหาของเพลงนี้ก็คือแซ่บตามคอนเซปต์เลยอะไรแบบนี้อยากจะถามต่อนะคะถึงเรื่องของแบบ
อืม
character ของสาวๆแต่ละคนเพราะว่าจากที่ดูเนี่ยก็รู้สึกว่าแต่ละคนเนี่ยมี character ที่ไม่เหมือนกันเลยนะคะอยากรู้ว่ามารวมตัวกันได้ยังไงคะ
ค่ะในช่วงแรกนะคะเราทั้ง4คนเนี่ยก็ผ่านมาจากการออดิชั่นค่ะในตอนแรกเนี่ยก็จะมี8คนค่ะแล้วก็คัดมาเหลือ4คนโดยจากการฝึกซ้อมเต้นแล้วก็ร้องเพลงค่ะ
อืม
อืมก็เรียกได้ว่าเป็นการรวมตัวของ4สาว4 character ที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะสำหรับวง Beachy แล้วทีนี้รู้สึกว่าร่วมงานกันมาสักระยะหนึ่งแล้วใช่ไหมคะอยากให้เล่าถึงสมาชิกในวงสักนิดนึงค่ะว่าแบบร่วมงานเป็นยังไงหรือว่ามีอะไรอยากจะเผากันไหมคะ
ใช่เลยค่ะ
โอ้
เฮ้ยนี่คือแบบเปิดโอกาสให้เผากันเลยนะคะ
เยอะแน่เลย
ขนลุกเลยโอ้
เอาล่ะ
เริ่มเลย
สนุกสนุกค่ะอย่างแพมเป็นพี่ใหญ่เนาะ
อ่า
อา
ก็จะแบบอยู่กับน้องๆก็สนุกมากเหมือนแบบ ลดลดเลเวลตัวเองลงมาเลยใช่ใช่ลดอายุลงมาเล่นอะไรแบบแผลงๆกันอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปซ้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลดอายุของเราลงมา อืมแล้วแบบมีใครแบบโจ๊ะโจ๊ะอะไรอย่างงี้ไหมคะในวงใครโจ๊ะที่สุดมีไหม
เจอทุกคนเลยนะเจอทุกคนเลยนะคะ
โจ๊ะทุกคนเหรอ เอาแล้วมีคนอื่นอยากจะเผาอะไรพี่แพมไหมคะ
เออ
อุ้ย
ถ้าเจ๊แพมเนี่ย
มันจะเยอะนะ
พี่ใหญ่ของกลุ่ม
จะเป็น feel แบบว่าพอเป็นพี่ใหญ่ใช่ไหมคะเขาก็จะมีความแบบพูดศัพท์ที่มันเป็นแบบว่าทางการนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ผู้ใหญ่ ใช
แม่ไนวอน
่
ฮะ
ใช่
แม่ไนวอน
ฮะ
แม่ในวงอ่
แม่ในวง
ใช่เป็นในวงใช่
า
เป็นคุณแม่
โอเค
เหมือนเป็นคุณแม่
นั่นเองพี่แพม
ใช
นั่นเอง
่
คำพูดก็จะแบบว่าดูแบบ ดูโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูโต ใช
แบบบางคนก็คือจะไม่รู้นะคะว่าแบบอ้าวมันแปลว่าอะไรแต่ต้องไป
่
translate ไทยเป็นไทยอีกทีนึงค่ะ
เอ้ยหนูขอเมาส์อันนี้ได้ไหมคะคือ
อ่ะมาค่ะ
ได้เลยค่ะ
มาค่ะ
ถึงแป้งขอเมาส์อันนี้คือเคยไปนอนกับพี่แพมมาแล้ว
เออ
อา
แบบก็ถามว่าเออเจ๊ปกติอะตื่นก็คือใช้นาฬิกาปลุกหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คือไม่นะคะทุกคนเจ๊แพมเป็นคนที่แบบว่าตื่นโดยอัตโนมัติเองแบบ8โมงเช้า
อืม
โอ้โฮ
ตื่นแล้ว7โมงเช้าสมมตินอนตี 3 8โมงก็คือตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว
ก็คือมีนาฬิกาประจำตัวอยู่ข้าง
ใช่
ใช่
ใน
ใช่
งงมาก
แบบ แบบบางทีอะตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตื่นก่อน
ใช่งงมากทำได้ยังไง <chuckles>
แม่แม่ในวงของจริง
ก็คือแบบตื่นมาก่อนแล้วก็มาปลุกทุกคน
แม่ในวงของจริง
ใช
อะไรอย่างงี้
่
ก็คือสมแล้วที่เป็นพี่ใหญ่ของวง
<laughs> อะ
อืมจริง
ใช่ค่ะอะมาต่อกันเลยนะคะกับคำถามถัดไปค่ะคือเนี่ยได้ดู MV แล้วนะคะรู้สึกว่าแบบเสื้อผ้าหน้าผมคือแซ่บมากๆเลยนะคะอยากให้พูดถึงเรื่องของบรรยากาศในการถ่ายทำ MV นี้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะก็บรรยากาศตอนถ่ายทำ MV ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆแล้วเพราะว่ามันเป็น MV แรกในชีวิตของพวกเราทั้ง4คนด้วยค่ะแล้วก็ฉากอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปเห็นวันนั้นเลยมันก็อลังการแล้วก็แบบ <tsk> มันเกินคาดกว่าที่เราคิดเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะบรรยากาศตอนถ่ายทำก็รู้สึกว่าแบบ happy มากๆเลยค่ะสนุกค่ะ
เห็นว่า MV เพลงนี้นะคะยังได้มีคนมา featuring ด้วยนะคะก็คือแรปเปอร์หนุ่มจาวิสใช่ไหมคะเจ้าของเพลงผมน่ะใช่ไหม
อา
เขามาร่วมแจมนี่แบบช่วยสร้างสีสันยังไงช่วยเล่าบรรยากาศนิดนึงได้ไหมคะ
เอออย่างพวกเราอะก็รู้จักเพลงพี่เขาอยู่แล้วอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วพอแบบได้ยินว่าพี่เขาจะมาร่วม featuring อะเราก็ตื่นเต้นกันมากเพราะว่าเราอะรู้ว่า part พี่เขาอะต้องดีมากแน่ๆแล้วพอได้ฟังก็ยิ่งแบบเฮ้ยสนุกมากคือมันทำให้เพลงของเรามันกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น
อืมเหมือนมาเติมเต็มเพลงของเราเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องใช่
อา
ค่ะ
Trending อยู่ด้วย
ฮะอะไรนะ
Trending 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 ค่ะ
อา trending อยู่ด้วยเออ
อา โอเคค่ะอาแล้วจากใน MV นะคะสังเกตก็คือแต่ละคนเนี่ยจะมีอาวุธที่แตกต่างกันใช่ไหมคะอาอยากรู้ว่าทำไมถึงเป็นชิ้นนี้คะ
เดี๋ยวเริ่มจากเนเน่ก่อนเลยละกันค่ะ
ค่ะ เนเน่อาวุธใช้คาตานะนะคะ ก็คิดว่านะคะคาตานะ represent ญี่ปุ่นนะคะ ว่าเนเน่เป็นคนญี่ปุ่นก็ต้องมีซีนญี่ปุ่นค่ะ
โอเคค่ะต่อด้วยที่พี่แพมค่ะ
ค่ะอย่างแพมนะคะจะเป็นปืนสั้นปืนพกสั้นก็จะแบบ represent ความแบบคล่องแคล่ว รวดเร็วอะไรแบบเนี้ยใช่
โอเคต่อที่พี่กิวี่ค่ะ
ค่ะสำหรับกีวีนะคะ ถ้าพูดถึงกีวีก็ต้องนึกถึงความขี้เล่นซุกซนใช่ไหมคะกีวีก็เลยใช้แส้ค่ะ ฟาดไม่ยั้ง
ฟาดไม่ยั้ง
แซ่บสุดๆอะไรแบบนี้
สาวแซ่บนะ แล้วคนสุดท้ายของเราค่ะพี่ถุงแป้งค่ะ
ค่ะ ค่ะของถุงแป้งนะคะก็จะเป็นไม้เบสบอลที่มีหนามนะคะก็จะเป็นเหมือนแบบสายแทงสายตีเป็นตัวตีเป็นด่านหน้าให้กับแบบ เหล่าทัพอะไรประมาณนี้ใครมาหาเรื่องก็
อันนี้เรียกว่าสายลุยสายลุยขอ
เอาเลย
สายลุย
งวง
สายไฟอะไรแบบนี้คอยสู้เพื่อทุ่กคนเลย
ใช
ค่ะ
อาบอกเลยน่ารักมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วนอกจากอาวุธประจำตัวยังแอบเห็นด้วยนะคะว่าใน MV นี้คือมีการโปรยเงินกันเป็นว่าเล่นเลย
อา
อา <chuckles>
เลยอยากถามสาวๆนะคะว่าถ้าสมมุติว่าแต่ละคนนะคะมีเงินที่ใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดค่ะอยากเอาเงินไปทำอะไรกันบ้างคะเริ่มที่พี่ถุงแป้งก่อนบ้างละกันค่ะ
อื้อฮือ <chuckles> อยากซื้อบ้านซื้อรถเป็นของตัวเองค่ะใช่แบบอยากสร้างบ้านให้กับพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
รักมากๆเลย
ใช่ น่ารักมากอ่ะต่อมาที่พี่กีวี่ค่ะ
ค่ะสำหรับกีวีเองนะคะก็อย่างแรกเลยก็คือเอาไปให้ที่บ้านก่อนค่ะแล้วก็ไปทำบุญบริจาคให้กับเด็กกำพร้าค่ะ
อ๋ออันนี้สายบุญมีสายบุญด้วยอ่ะแล้วพี่แพมล่ะคะพี่แพม
อ่ะคล้ายๆกันหลังจากที่เราไปทำบุญมูเตลูอะไรของเราเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปเที่ยวรอบโลกค่ะ อยากจะแบบว่ารับประสบการณ์ใหม่ ๆ ให้กับตัวเอง
อยากไปประเทศไหนมากที่สุดคะ
สวิตเซอร์แลนด์ได้ไหมอ่ะ
อ๋อ
อยากไปอ่ะ
ใช่เป็นประเทศที่
อุ๊ยบินเลย ดูสิ ดูสิความ support อ่ะ
ไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไปด้วยกัน
อ่ะแล้วก็คนสุดท้ายค่ะ พี่เนเน่ค่ะ
ก็คิดว่าจะเก็บไว้ค่ะ
เก็บไว้อย่างเดียวเลยไม่ทำอะไรเลย
อุ๊ยแปลกจากคนอื่นมากๆเลย
invest
แหวกแนวเป็นสายออมสายออมใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า
โอเคค่ะอะ ตอนนี้นะคะอยากจะกลับมาถึงเรื่องของเพลงกันบ้างก็คืออยากจะรู้ถึงความยากง่ายของแต่ละคนค่ะ เพราะว่าได้ข่าวว่าเป็นเพลงแรกกันเลยใช่ไหมคะ มีความยากง่ายยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นมากค่ะ
อืมตื่นเต้นมากใช่ไหมคะ
ใช่ สนุกด้วยค่ะ
อา
ความยากง่ายแพมรู้สึกว่าตอนเวลาทำงานมันสนุกมากๆอาจจะไม่ได้แบบรู้สึกว่ายากมากๆ แต่ว่าเรียกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ที่เรายังไม่เคยได้ทำอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
เหมือนเป็นความแบบ challenge เราตัวเองใช่ไหม
ใช่ๆมันก็ challenge เรื่องแบบต้องเรียนร้องเพลงเรียนเต้นให้มันแบบถูกต้องเป็นอย่างที่เราคิดว่าเราร้องเพลงถูกของเรามาตลอดแต่ว่าความจริงแล้วมันไม่ใช่เลย
มันไม่ใช่
อาต้องบอกว่า
<chuckles> เราก็มาเรียนแบบ basic
ทุกคนแบบพยายามอย่างหนักเลยเนาะออกมาดีมากๆจริงๆค่ะ
ใช่ พยายามอย่างหนักเพื่อให้มาเพื่อให้มีผลงานในวันนี้เพื่อให้เป็นพวกเรา Beachy ในวันนี้ค่ะ
อา
ก็จะมีแบบว่าอย่างเช่นการเต้นค่ะเพราะว่าเราต้อง on heel อยู่ตลอดเวลาแล้วก็จริงๆแล้วเราเต้นแบบใน MV อะค่ะจะมีการเต้นอยู่3แบบค่ะที่เราฝึกมาก็จะแบบว่ามีฮิปฮอปมีแบบ Vogue ค่ะแล้วก็เป็นแบบ basic พื้นฐานทั่วไปค่ะ
หิว
แบบไหนยากที่สุดคะขอถามได้ไหมคะ
สำหรับตัวหนูเองนะคะก็คือฮิปฮอปค่ะ
ชอบใช่ไหมคะ
ฮิปฮอปคือหอบค่ะ <laughs> ตรงตัวเลยหอบ
ต้องใช้แรงเยอะใช่ไหม่
ใช ค่ะ
ค่ะก็ถ้าพูดถึงความยากง่ายนะคะก็ การทำงานด้วยกันแบบ4คนอย่างเงี้ยมันเหมือนอาจจะต้องใช้ความเข้าใจกันในช่วงแรกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราทั้ง4คนเนี่ยก็ปรับจูนกันแบบค่อนข้างเร็วเนาะแบบเหมือนเข้าใจกันแบบมองตาก็อ๋อเออใช่แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่เลย
อา
มันก็เลยไม่ได้ค่อยมีความแบบยากเบอร์นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ผ่านไปด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาก็คือแบบว่าเขาอาจจะมีเคมีที่แบบลงตัวกันอยู่แล้วอะไรแบบนี้มันก็เลย่ทำให้การทำงานเนี่ยมันง่ายขึ้นเนาะอะขอถามอีกสักคำถามหนึ่งนะคะคืออยากจะถามค่ะว่าแต่ละคนเนี่ยมี1ท่อนจากในเพลงนะคะที่เป็นท่อนโปรดของตัวเองกันบ้างไหมคะ
ตรงกันอยู่แล้วใช อื
โอ้ยแน่นอนอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวให้ทางถุงแป้งเริ่ม
น่าค่ะ
โอเค
ก่อนดีกว่า
ถ้าเป็นเนื้อเพลง ในเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็ จะชอบท่อนแรป
อา
ค่ะเพราะว่าเรา ปกติอะไม่ค่อยได้ เป็นคนที่แรปจ๋าขนาดนั้นแต่สามารถแรปได้แต่ไม่ได้สามารถแบบว่าแรปแบบจ๋าไม่เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้แบบว่าแรปเป็นประจำอะไรอย่าง
แรปจริงจัง
อา
นี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วได้มา challenge ตอนที่มาอยู่ใน Beachy เนี่ยได้เป็นแบบ main rap อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันพัฒนา skill เราได้อีกนะแล้ว
เออแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ได้ว่ะอะไรแบบนี้ใช่ไห่ม
ใช ค่ะแล้วก็กลายเป็นชอบแรปไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ก็เรียกได้ว่าเป็นการแบบว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับตัวเองเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาแล้วของพี่กิวี่
ค่ะของกิวี่เองนะคะก็ชอบท่อน bridge เป็นของตัวเองค่ะที่ต้องรับผิดชอบส่วนนั้นเพราะว่าบอกก่อนเลยว่าตอนแรกเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในการร้องเท่าไรค่ะแล้วก็ได้พอได้
อืม
<laughs> พอได้ลองไปเรียนกับ ครูปิ่นค่ะครูปิ่นก็สอน guideline เรื่องแบบการออกเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าต้องออกยังไงให้ถูกต้องเขาก็ทำให้ ได้รู้สึกว่าพัฒนาขึ้นค่ะ
อืม
พี่กิวี่สามารถแบบว่าร้องท่อนที่ตัวเองชอบออกมาได้ไหมคะอยากฟังมากๆเลย
ได้ <chuckles> ได้เลยค่ะ อยากรู้ว่าเธอนั้นจริงใจแค่ไหน บอกรักฉันคนเดียวได้ไหม
เออก็
โอ๊ย
ขอบคุณค่ะ
เพราะมากขอย้อนกลับไปฟังท่อนฮิปฮอปท่อนแรปของพี่ถุงแป้งหน่อยได้ไหมคะเออ
มากเลยค่ะ เอออันนี้ก็อยากฟัง
ได้ค่ะทุกคนช่วย cheer up หน่อย
อาโอเคมา
ห้าหกเจ็ดแปด ถ้าจะคิดจะรักก็เข้ามาแต่ถ้าจะคิดจะก็ขอลาถ้าทำตัวน่ารักจะซื้อบอลลองคาเทียมาฝากกันก็เอานะ I'm so sexy call me bitchy if you wanna be VIP ประมาณนี้ค่
อ๋อก็เป็นแบบ
เท่
ะ
ว่า
มากๆเป็นสาวเท่เลยอะเท่แล้วแบบว่าดูแซ่บด้วย
ใช่ดูเป็นแบบว่าตัวจี๊ดแบบแซ่บน่ารักมากเลยตามคอนเซปต์ของพี่เขาตัวแบบตัวเล็กน่ารักสาวจี๊ดสาวแซ่บ
เออ อืม
แล้วก็มาที่พี่แพมค่ะท่อนโปรดแล้วก็ร้องให้แฟนๆรายการเราเนี่ยฟังด้วยนะคะ
ได้อะ อันเนี้ยจะเป็นแบบว่าเห็นแพมในมุมมองแบบ ตัดพ้ออ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนอาจจะไม่ได้เห็นบ่อยๆนักแต่ว่าเดี๋ยวเจอกันใน
อืม
part นี้นะคะ <laughs> มาแล้วก็ให้สัญญาณตัวเองด้วยนะ
เริ่มเลย
จะมีไหมคนที่เข้าใจจะรักที่ฉันเป็นแบบนี้โอ้รอฉันรอเธอเข้ามามารับหัวใจไป
ใช่ประมาณ
โอ้โฮเพราะมากดูเป็นแบบสาวหวานสาวอ้อนใช่ค่ะแล้วของเนเน่ล่ะคะเนเน่มีท่อนไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมคะ
ร้องเพราะทุกคนเลยจริงๆตั้งแต่ฟังมา
อ๋อ ก็ แรปตัวเองค่ะ
แรปของตัวเองใช่ไหมแต่บอกเลยว่าส่วนตัว
ค่ะ
VJ ว่านก็ชอบท่อนแรปแบบญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นอะไรที่แบบแหวกแนวใช่
อ๋อดูแบบอินเตอร์มาก
งั้นให้แบบว่าเนเน่ช่วยโชว์เลยได้ไหมคะ
โชว์เลยดีกว่า
ได้ค่ะ From Bangkok to Tokyo みんな stay low Beachy が来たら get down できるなら追いかけてみてよ。
เออ
โอ้ยน่ารักมากๆเลย
น่ารักมากๆคือแต่ละคนคือร้องกันเก่งมากแรปเก่งมากแล้วบอกเลยว่าโอ้โหเห็นแล้วแบบ
ใช่ แต่พอร้อง
นี่แอบเป็น FC แล้ว
ใช่
ขอบคุณค่ะ
แต่พอร้องแล้วแบบว่า character ของแต่ละคนออกมาคือชัดมากเลยเนาะว่าแบบแต่ละคนเป็นยังไงคือ character ชัดมาก
ใช่ค่ะ อืม คือมีความเด่นของตัวเองอะ
ใช่ค่ะ
แอบเห็นมานะคะว่าเพลงนี้เนี่ยมี challenge กันใน TikTok ด้วยใช่ไหมคะ
ใช
เพื่อนๆคนไหนแบบว่าอยากจะไปเล่นกันตามเนี่ยก็สามารถเล่นได้นะคะที่
่
#BeachyChallenge นะคะแต่วันนี้ค่ะคือ Beachy เนี่ยมาเยือนรายการเรากันแล้วนะคะเราก็ต้องให้พี่ๆนะคะสอนเราเต้นแล้วก็แฟนๆรายการกันหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
มา
เริ่มเลย
เริ่มเลย
พร้อมค่ะ
พร้อมยืน <laughs> Stand up please <laughs> เริ่มจากที่ท่าแรกนะคะ ก็จะเป็น I am
โอ้ว้าวเดี๋ยวนะ
ลูบมาที่ก้น
เป็นไงนะคะ
I am
อ่าฮะ
ใช่
โอเค
แล้วก็ Beachy ลูบไปที่หัวค่ะ
Beachy อ่า
แล้วก็เอาข้อศอกลง
ขวาก่อนนะ
เอา
ขวาก่อน
เอาข้อศอกขวาลงก่อนแล้วก็ค่อยซ้าย
ซึ่ง อ่า
ใช่ค่ะ เอาใหม่ไหมคะ พร้อมกัน 5 6 7 8 I
โอเคโอเค
I am Beachy
am Beachy อ่า
โอเค ได้อยู่
<laughs> ประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็ต่อ
มีท่าอื่นอีกไหม
ได้ได้นะก็ต่อเลยละกันเนาะ
ได้ค่ะเอาสักเอา challenge
เอาไปแบบในตาม challenge ใน TikTok
โอ้
เลย
เลย
โอเค
ได้เลย
ก็ได้ค่ะ
ได้ได้
ค่ะ I am Beachy ไปแล้วนะ แล้วก็ไม่ได้ติดหรูแต่ชอบ
ก็คือจับไว้อย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะไม่ได้ติดหรูแต่ชอบนะมานี่โปรยเงินค่ะโปรยเงิน
ใช่แล้วก็สะโพกโยกไป มันนี่ ตึงตึงตึงแล้วก็
โอเค
ข้างล่างขวา
ถ้าเธอ
ถ้าเธอขวาซ้ายขวานะคะ
อยากทัช
ขวา ร้อน
โอเค
up up
อ่าฮะ
ขวาข้างล่างใช่ไหมคะ แล้วก็ซ้ายข้างบนแล้วก็ขวาข้างบน
วน
อ่า
แล้วก็แบบพูดสิ
ก็คือทำอย่างนี้
ใช
ใช่แบ่บนี้แล้วก็
โอเค
แล้วก็ตอนสุดท้ายแบบ
ไม่ได้น่ารักแต่ฉันน่ะ
ไม่ได้น่ารักแต่ฉันน่ะ
ฉันน่ะ
อ่าอย่างนี้
yummy
Yummy
ฉันน่ะ
yummy
ฉันน่ะ
yummy
ยามี
yummy โอเค
แล้วก็ yummy
ยามี
โอเค
yummy
ต้องบอกเลยว่า
โอ้เก่งว่ะ
พี่ๆเต้นเราดูแบบแซ่บมากๆ
เอาพวกเราเต้นแล้วมันดูแบบว่า
แต่เราเต้นแล้วดูแบบ
ไม่จริงไม่จริงได้เหมือนกันน่ารัก
น่ารัก
โอเค เดี๋ยวลองไปพร้อมกันอีกสักรอบนึงแล้วกันเผื่อแฟนๆรายการที่บ้านนะคะ อยากจะแบบเต้นตามอ่ะเดี๋ยวให้พี่ๆเขาไกด์นำอีกรอบหนึ่งไปพร้อมกันเลยแล้วกันค่ะ
ใช่เลย อ่
อ่ะ
5 6
า
6 7
7 8 I am Beachy
I am Beachy ตึง
ไม่ได้ติดหรูแต่ชอบหนักมัน ตึงตึงตึงถ้าเธออยาก touch ก็เข้ามาพูดสิ ไม่ได้น่ารักแต่ฉันน่ะ yummy yummy yummy
เออโอเค
ได้ได้เลย
นี่ไหนๆพี่เขาก็สอนเรามาขนาดนี้แล้วพี่เจเฟิร์นคะเราจะยอมไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นขอเพลงมาเลยค่ะ
Come on, come on.
รับหัวใจไป So come and get me. I am Beachy ไม่ได้ติดหรูแต่ชอบ money ถ้าเธออยาก touch ก็เข้ามาพูดสิ ไม่ได้น่ารักแต่ฉันน่ะ yummy yummy yummy
เก่งมาก
ได้ไหมคะได้กันไหม
คิดว่าได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
อาจจะแซ่บไม่เท่าพี่พี่ Beachy นะคะ แต่ว่าพวกเราก็ได้อยู่เนาะเฟิร์น
ได้เลยว่าพี่ๆเขามาเยือนรายการขนาดนี้นะ คือเราต้องแบบเล่น TikTok กับพี่ๆเขาแล้ว
ใช่ เดี๋ยวท้ายรายการนะคะอาจจะต้องมี TikTok กับพวกเรากันนิดนึง
ได้เลยค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราเชิญนั่งกันก่อนเลย
โอเคค่ะ
ก็วันนี้นะคะเรียกว่าพูดคุยกับพี่ๆเนี่ยสนุกสนานกันมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเวลาของเราเนี่ยก็เรียกว่าใกล้จะหมดลงแล้วนะคะ ยังไงก่อนที่จะไปเนี่ยก็อยากให้พี่ๆทุกคนเนี่ยได้ฝากผลงานของตัวเองกันก่อนค่ะ
ค่ะ ก็ฝาก MV Beachy ใน YouTube Beachy ด้วยนะคะ แล้วก็ผลงานต่างๆ หรือว่างานในอนาคตเนี่ย อยากให้ติดตามใน Instagram Facebook แล้วก็
Twitter
Twitter นะคะ Beachy Official นะคะ แล้วก็ IG ของพวกเราทั้ง 4 คนก็จะอยู่ใน Instagram Beachy Official ค่ะ
ขอบคุณนะคะ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวพวกเราจะคอยติดตามผลงานของวงพี่ๆอย่างแน่นอนค่ะ
ตอนนี้ก็คือแบบเป็น FC แล้วบอกเลย
ใช่
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เดี๋ยวยังไงนะคะ ก็ฝากแฟนๆ รายการของเรานะคะ ไปติดตามผลงานของวงพี่ๆ Beachy กันด้วยนะคะ แต่วันนี้ค่ะน่าเสียดายที่เวลาของรายการเรานะคะ หมดลงแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ก่อนจะจากกันไปนะคะ เราก็ต้องขอฝากแฟนๆ เนาะถึงเรื่องของโควิด -19 นิดนึงนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์จะเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยก็ลดลง ก็อยากจะฝากแฟนๆ ทุกคนให้ดูแลตัวเองดีๆนะคะ
ใช่ค่ะ และนอกจากเรื่องโควิดนะคะ ช่วงนี้ยังมีเรื่องของฝนฟ้าอากาศอีกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝนตกนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เพราะเดี๋ยวจะแยกไม่ออกนะคะ ว่าอันไหนไข้อันไหนโควิดนะคะ ก็ด้วยความเป็นห่วงจากพวกเรานะคะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ตอนนี้นะคะก็หมดเวลาของพวกเราแล้วนะคะ พวกเราเนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สามารถกลับมาพบกับพวกเราได้ในรายการ Girlfriend ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ เวลา 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มค่ะ
ทางช่อง Mono 29 Music Station นะคะ และเช่นเคยค่ะ หากแฟนๆ คนไหนนะคะ อยากให้พวกเราเนี่ยหยิบอะไรมาอัปเดตนะคะ สามารถส่งกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ Facebook Fanpage นะคะ Mono แล้วก็ Instagram TikTok ของ Mono 29 Music Station ที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาของพวกเราทั้งสองคนจริงๆแล้วค่ะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย